ฟังเสียงความรู้สึกหลังรับบริการตั้งค่า LineOA ครูบุตรผู้เชี่ยวชาญ Gut Health Coach Certified
จับมือถือมากๆ จนรู้สึกพลังงานตกจ้างคนทำก็ไม่ค่อยทันเราสักที
คือแบบเราอยู่กับไลน์มาหลายปีมาก มีเพื่อน 7,000 กว่าคนไม่เคยรู้มาก่อนโค้ชเอสโคตรเทพอะเทพมากเลยทุกคน ช่วย set up LINE Shop ค่ะ professional เลยทีเดียวนะ
โค้ชเอสเป็นแม่ลูกสองที่เล็งเห็นปัญหานี้และแก้ที่ตัวเองมาแล้ว สอนตั้งแต่การตั้งค่าให้เหมาะสมกับสไตล์ของเรา จัด rich menu ยังไงให้ดึงดูดลูกค้า การกด greeting message ยังไงให้ไม่รกตา การใช้ auto response ผสมกับ manual เฮ้ย อันนี้เพิ่งรู้ว่าทำได้ด้วยค่ะ และการทำ LINE Shop จัดเป็น collection และอื่นๆ อีกมากมาย โค้ชดูสนุกกับการช่วยคนด้านนี้มากๆเลย บุตรเล็งเห็นถึง passion อันแรงกล้า เหมือนบุตรที่อยากช่วยคนเรื่องสุขภาพเลยค่ะ น่ารักมาก อยากบอกว่าพอ set up เสร็จ เฮ้ย เงินเข้าเลย แอดมินยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะทุกคน ฟินมากจ้า ลดงานไปเยอะเลยค่ะ นี่บุตรก็มาแบ่งปัน tummy roller เพราะว่าคุณโค้ชมีปัญหาท้องเลยนำมาให้ใช้นะคะคุณแนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากลดแรงเอาตัวเองออกจากมือถือบ่อยๆเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์ค่ะ ถ้าสนใจปรึกษาโค้ชเอสก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ดีงามมากจริงๆ แนะนำค่ะ
ปัญหาสุขภาพด้านลำไส้ติดตามครูบุตรกันไว้นะคะ แล้วบริการที่คุณบุตรเลือกใช้ก็คือตั้งค่าผ่านงาน LineOA ค่ะ สนใจก็คลิกและติดตามกันได้เลยค่ะ รายละเอียดในลิงก์นะคะ